ครับครบ5วันแล้วครับผมเริ่มมีใบมาแล้ว หลังจากวันที่ ดัดแล้วก็วันที่ทาสีคลิปแรก คลิปนี้ครบ5วัน มาดูกันครับใบขึ้น มาเยอะแล้ว แล้วก็อ่อนๆอีก10วันครับผมใบถึงจะแก่ พอ10วันใบแก่ ก็จะ นำออกไปขายครับผม เนี่ยหลังจากวันที่ขุดมาครบ15วันครับผม จะเป็นยอดอ่อนๆแดงๆแบบนี้ครับผม แล้วยอดนี้ก็จะเต็มครับผม กิ่ง ตาใหม่ตุ่มใหม่ก็ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวก็เต็ม ไม่นาน ข้างบนข้างล่างขึ้นเรียบร้อย สวย สวยงาม ตะโกดัดครับผมเรียกว่าตะโกดัด ไม้ประดับไม้มงคล ประจำประเทศไทยแล้วครับผม ชื่อว่า รัตนโกสินทร์ครับผม ชื่อกรุงเทพ ธรรมหานครเลย จะเป็นไม้ประจำชาติครับผม สวยสวยครับผมสวย ดูหลายๆมุมครับวันนี้ดูหลายๆมุม แต่ว่าฉากขยับตามไม่ได้ มีคนเดียว นี่คือต้นตะโกครับผมตะโกดัด หรือตะโกนา เพิ่มมูลค่าให้กับ ไม้ประดับ ต่ออีก10 กว่าวันครับผม ติดตามอีกครั้งหนึ่ง เส้นทางต้นตะโกต้นนี้จะไปยังไง จะอยู่หรือจะ ไป อีก10 กว่าวันก็ น่าจะรู้เรื่อง แล้วก็ต้นมั่งคั่งครับผม ต้นมั่งคั่งให้ชมเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีอะไรครับผม หนวดฤาษี ติดมาด้วยต้นนี้ หนวดฤาษีติดมาด้วย เป็นไม้มงคลครับผม ไม้มงคลยอดมาแล้ว ยอดสวยแล้วตัวเอส ลงมาอย่างนี้ กิ่งนี้ผมทำแรงครับผม ทำแรงกิ่งมันหัก ก็ต้องสร้างยอดใหม่ขึ้นมา แล้วก็ต้นตัวเล็กครับผม ตัวเล็กขนาด 1 เมตร ใบมาเยอะแล้ววันนี้ ใกล้จะถอดลวดได้แล้ว ปล่อยไว้นานไม่ได้ เดี๋ยวลวดรัด ลวดรัด แล้วก็มะสังทรงต้นครับผม มะสังทรงต้นก็ใบมาเยอะแล้ว ยอดมาแล้ว ทรงต้น ลำต้น 3 นิ้วครับผม ไซส์นี้อยู่ที่ 2,500 ครับผม ส่งค่าแพ็คส่งมาก ค่าแพ็คแพง 1,500 ครับผม ค่าน้ำมันค่าอะไรเนี่ยเหลือไม่เท่าไหร่หรอก ตัวนี้ค่าส่ง 1,500 เหมือนกันครับ ความสูง 1 เมตรขึ้นไปอ่ะ 1,500 เลย โดน 1,500 เลย ตัวนี้ต้องไปส่งเองครับผม บริษัทไม่รับ สูง 2 เมตร ตัวนี้นะสูง 2 เมตรเนี่ยต้นนี้บริษัทขนส่งไม่รับ ไปรษณีย์ก็ไม่รับ เพราะมันสูงเกินพิกัด เขากำหนดมา ต้องไปส่งด้วยตัวเอง เรามาถึงต้นมะข้างตออ้วนเตี้ยครับผม ต้นนี้นะส่งได้อยู่ น้ำหนัก ไม่มีปัญหา100 กิโลอัพ ยอดมาแล้วครับผม ยอดขึ้นมาอย่างนี้ อีกเดือนหนึ่งครับถอดลวดได้ตัวนี้ เดือนหนึ่งเพิ่งดัดได้ 7-8 วันนี่แหละ ประมาณนี้ นะต้นมะขามก็ฟูมาเลยครับผม มะขาม มีหลายอย่างครับผมสวนสมิงบอนไซมีบอนไซไม้ประดับหลายๆอย่าง ไซเล็กไซใหญ่มี นะ นี่คือสวนหลังบ้านครับผม แต่ตอใหญ่นี่ก็ยอดมาแล้วครับผมยอดมาแล้ว สบายใจแล้วทีนี้ ได้ยอดแล้วก็โอเค แล้วก็มาต้นที่ใหญ่สุดของสวนครับผม สวนหลังบ้าน รุ่นนี้ต้องใช้ลอกครับผม ใช้เครื่องทุ่นแรงยก ยอด แล้วก็ดัดเสร็จแล้วก็ขึ้น งอกออกมาแล้วครับผมใบเล็กๆงอกออกมาแล้ว ยังอีกกิ่งนี้ยังขาดอีกนิดเดียว เดี๋ยวก็ใช้ลวดดัดแล้ว ตามขั้นตอนครับผมกิ่งอ่อนก็ยังดัดไม่ได้มันกลัวหัก <laughs> หักมาแล้วรอสร้างใหม่อีก10 กว่าวันนะ สวยครับสวยตอนนี้ใครชอบใหญ่ๆบิ๊กๆอ่ะ ต้นนี้เลย อย่างนี้ก็มะสังก็มีใบแล้วครับผม มะสัง บอนไซ สามขาครับผมรากโยงเขาเรียกรากโยง ทรงลู่ลม มันจะไปลู่ลมหรือ จะไปยังไงก็มอง มันไปได้หลายอย่างนะแต่ว่าสวยครับผมต้นนี้สวยมากๆเลยผิวสะอาด ผิวเหลือง สะอาดใบแดงครับผม บ่งบอกถึงอาการ สมบูรณ์ ยอดแดงนี่ยอดแดงๆยอดมาครบครับผม มาครบหมด นี่มะสัง ก็นี่ประมาณ1 เดือนครับผม1 เดือน ประมาณนี้แหละ1 เดือนอายุ1 เดือนหลังจากวันที่ขุดมาก็ได้ประมาณนี้ เริ่มจะเป็นพุ่มแล้ว เขาเรียกมะสังรากโยงครับผมทรงลู่ลม เนี่ยมันจะมาอย่างนี้ ลู่ลม ไม้คลาสสิกครับผมตัวนี้ไม้คลาสสิก หายาก ตัวนี้ต้องใจถึงครับผม คนที่ชอบเท่านั้นที่จะซื้อหาไปเชยชมได้ครับผม ก็ต้นมะสังเฉยๆนี่แหละ แต่ลีลาสไตล์นี้ก็สุดยอด ก็มาดูต้นมั่งคั่งครับผม หลังจากขุดมาได้5 วันตัวนี้5 วัน เป็นอาการยังไง ไม้ซากครับผม ไม้ซาก5 วันก็ยังไม่มีอาการนะต้นมั่งคั่งรอซากเนี่ย ก็จะออกยากนิดนึง ก็มันเป็นซากครับผม ออกยากนิดนึงกว่าผิวสะอาดผิวสะอาดจะออกง่ายครับ อย่างต้นนี้ก็ผิวสะอาดครับผม ออกแล้ว ขึ้นยอดมาแล้ว ได้ดัดลวดแล้วครับผมเนี่ยต้นนี้ มาได้10 กว่าวัน15 วัน ต้นนี้มาได้15 วัน เนี่ยออกยอดแล้ว ครับผมวันนี้เอามุมเล็กๆครับผม มุมเล็กๆโดยจำกัดเวลา ต้องลิงเล็บ เล็บลิง ลิงเล็บ <laughs> ไม่รู้ภาษาศัพท์ภาษาอะไรรีบเร่ง จะไปเกี่ยวข้าวครับผมวันนี้จะไปเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวก็ ต้อง ทำงานหลายอย่าง ทางโซเชียลก็ต้องทำจำเป็น ต้องทำ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมสวนสมิงบอนไซ กับไม้ตะโกดัดครับผม สนใจ สั่งจองได้ครับผม 0957458513 ตอนนี้ส่งเคอรี่ ค่าส่งอีก 1,500 ครับผมบอกตรงๆค่าส่ง 1,500 ค่าต้นไม้เองค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่ง พอใจซื้อทั้งสองฝ่ายก็โอเคตกลงปรงใจกันได้ก็ happy ครับผม การซื้อขายก็ต้องมีการต่อรองนิดๆหน่อยๆบ้างครับผม มันก็เป็นธรรมดาของมนุษย์เราทุกคน ไม่ต่อไม่รองได้มันก็ คนทำไงเนาะคนชอบกับคนขายมันก็ต้อง เขาเรียกอะไร balance กันให้ได้จอยกันให้ได้ คลิปนี้ก็จบครับ แค่นี้ครับผม ก็อีก15วันครับผม ชมตะโกต้นนี้เส้นทางจะไปยังไง สวัสดีครับผม